หากร้านค้าของคุณกำลังประสบปัญหา มียอดขายที่ลดน้อยลง ขาดเครื่องมือในการช่วยขาย เนื่องจากเทรนด์เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้คนส่วนใหญ่หันมาซื้อขายออนไลน์กันมากขึ้น CPF Feed ออนไลน์จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสั่งซื้อสินค้าอาหารสัตว์ออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย และลูกค้าเกษตรกร ลูกค้าเกษตรกรจะได้รับแต้มสะสม True Point Feed Point และของรางวัล และบริการพิเศษจาก True พร้อมบริการจัดส่งฟรี โดยเกษตรกรและร้าน sub dealer สั่งซื้อสินค้ากับร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี เอฟ ฟีด ออนไลน์ ดอท คอม และร้านค้าตัวแทนจำหน่าย สามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์กับบริษัท CPF โดยตรงผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี เอฟ ฟีด ออนไลน์ ดอท คอม ครบ จบในเว็บเดียว ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ เพิ่มฐานลูกค้าร้านใหม่ และมีฐานข้อมูลเพื่อบริหารลูกค้า รับรายการสั่งซื้อสินค้าได้ทุกที่ ทุกเวลาผ่านสมาร์ทโฟน ช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบสินค้าได้ตลอด บริหารจัดการสต็อกสินค้าได้ดีเยี่ยม ทำให้คุณมีสินค้าเพียงพอต่อการจำหน่าย และยังได้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขายออนไลน์อีกด้วย ช่วยเพิ่มยอดขายหน้าร้าน แข่งขันกับคู่แข่งรายอื่นได้สบาย ก้าวให้ทันยุคออนไลน์ การขายของคุณก็ง่ายขึ้นไปกับ CPF Feed ออนไลน์ สนใจเปิดร้านค้าตัวแทนจำหน่าย คลิกเลย